มา โหเปิดสองช่องเอาไงเอาไงเออ โอ้โหได้มารัวๆแล้วเออชื่นใจนะท่านผู้ชมนะพันหก กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องวันนี้มาพบกับคำพารวยเช่นเคยนะคะวันนี้คำพารวยก็จะพามาเล่นเกม Rainbow Gold เกมนะจากค่าย พี พี นะท่านผู้ชมนะมาวันนี้เรามาเริ่มเล่นเกมกันเลยนะอ่ะ วันนี้คำพารวยก็พกทุนมาแค่หมื่นเดียวนะท่านผู้ชมนะยังไงยังไงดีเท่าไหร่ดีหมื่นหนึ่งก็สิบไปแล้วกันเอ้ย จ้าโอเคตามนั้นนะท่านผู้ชมนะ อ่ะ เริ่มที่สิบเลยกันละกันนะหมื่นหนึ่งสิบหนึ่งอ่ะ สิบห้าละกัน เลขห้านำโชค เฮ้ยยี่สิบดีกว่ายี่สิบยี่สิบยี่สิบท่านผู้ชม ยี่สิบดีกว่ามา โอ้โห ลองหมุนเองดูก่อนนะท่านผู้ชมนะยังไงโอ้โหได้มาสิบบาทเออ อู้วายเข้าแต่ไม่ได้อะไรเลย อุ้ยสวยเออมาหมุนอัตโนมัติดีกว่านะท่านผู้ชมนะ ห้าสิบหมุนแบบเทอร์โบไปเลยนะท่านผู้ชมนะได้เปล่าเอ้ย ได้อยู่ อุ้ยตาลายได้อยู่เหมือนกันนะท่านผู้ชมนะตาลายเหมือนกัน อุ้ยสิบห้าบาท เออแปดสิบบาท เฮ้ยก็ได้อยู่อุ้ยอะไรอะเมื่อกี้ เออ ดูท่าจะเงียบหรือเปล่านะพี่จะเงียบไหมเออได้อุ้ย อู้เข้าฟรี เข้าฟรีนะแปดครั้งไปเราไปหมุนกันเถอะท่านผู้ชมเห็นไหมไม่ได้ใช้ตัวช่วยเลยนะนะหมุนธรรมดาธรรมดาธรรมดานะพี่ โอ้โห ดอกแรกไม่ได้ เอ้ยโอ้โหบวกมาพอสองเบิกเอ้ยบวก free spin มาสองนะท่านผู้ชมนะบวก free spin มาสองโอ้โหลิ้นพันกันแล้วนะโอ้โหวายเข้าเจสวยเออยี่สิบห้าบาท โอ้ยสิบเปล่าโอ้โหเสียดายไม่ได้นะเคไม่มาเคไม่ยอมลงเป็นสิบนะ สิบเปล่าสิบเปล่าโอ้โหสวยเออนั่นแหละ ก็ได้อยู่นะท่านผู้ชมนะ เอ้ยโอ้โห เอสวยนั่นแหละ A กับ Q เออได้อยู่ นะใครที่สนใจก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้นะและใครที่ เอ้ยไม่ใช่สิฝากกดไลค์กดติดตามให้คำพารวยด้วยนะเออคูณเจ็ดไปเลยเออสวย สองร้อยบาท โอ้โหเสียดาย สองร้อยบาทนะลูกนี้ได้มาสองร้อยบาท อม เอ้ยเคเมื่อกี้นะ มันอาจจะเร็วไปหน่อยนะท่านผู้ชมนะ ใครเห็นก็ดีไปนะ <laughs> เออมา ฮึบ โอ้โหโอ้โห อุ้ยได้หมวกเออ ห้าสิบเหมือนเดิม มา วันนี้เราไม่พึ่งตัวช่วยนะหมุนแบบ สบายๆนะ ห้าสิบหมุนกับสามสิบหมุนเมื่อกี้ไปละ โดยที่ไม่ใช้อะไรเลยนะอ่ะ โอ้โหสิบสุโอ้โห จะเกลือปะเนี่ย ดูโอ้โห โอ้โห สงสัยเล่นเช้าไปหน่อยหรือเปล่าเนี่ยเขาไม่เลยแจกเนี่ยพีพี Rainbow Gold นะ Rainbow Gold ใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้นะท่านผู้ชมนะแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้คำพารวยด้วยนะโอ้โห อ่ะอีกสิบ ก็ เพิ่ม เพราะว่าเราจะมาเดิมพันห้าสิบบาท เปิดเดิมพันนะท่านผู้ชมนะขออนุญาตเปิดเดิมพันแล้วกันสิบหมุนนะ เอ้ยสิบหมุนว่าอ้าวหมุนเองแล้วกัน เออมา เปิดเดิมพันนะท่านผู้ชมนะไม่ไหวจะเคลียร์งั้นเกลือจัดๆนะ อุ้ยรู้อย่างนี้เอา เบ็ดอันนี้เบ็ดห้าสิบนะเดี๋ยวอีกครั้งหน้าเบ็ดร้อยหนึ่งเลยนะท่านผู้ชมนะเออห้าสิบบาทเอ้ยห้าสิบบาทว่าร้อยสี่สิบบาทนะท่านผู้ชม มา โหเปิดสองช่องเอาไงเอาไงเออ โอ้โหได้มารัวๆแล้วเออชื่นใจนะท่านผู้ชมนะพันหก โอ้โหพันหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะท่านผู้ชมนะชื่นใจนะ เออโอ้โหเข้าอีกเออ ปัดโถ เปิดสามช่องเลยนะท่านผู้ชมนะเปิดสามช่องเปิดสามบล็อกเลยนะโอ้โหได้มาเท่าไหร่โอ้พันสี่สิบโอ้โหได้มาสองพันสองพันสามสี่สิบแล้วนะ โอ้โหเอ้ย โอ้ยได้มาเท่าไหร่เออ โหลายตาเหมือนกันนะท่านผู้ชมนะคิดว่าไหมว่าไหมว่าไหมเออสิบกับสิบวายก็เข้าอืออย่างสวยเออ โอ้ย อะไร ได้เปล่าได้โอ้โหเสียดายนะไม่ได้นะโอ้โห เหลือหมุนสุดท้ายนะท่านผู้ชมนะเหลือหมุนสุดท้าย อือคนแค้มาอีกคูณห้าคูณแค้มาบวกอีกสองโอ้โหไม่รู้จะมองทางไหนก่อนเลยนะท่านผู้ชมนะบวกมาอีกสองนะ โอ้โห อือคนแค่เจ็ดกับห้า โอ้โห ได้มาเท่าไหร่สามพันแปดแล้วอ่ะเออหมุนสุดท้าย A บวก J มา J เออคนแค่อีกคูณสองไปอีกเออ ได้มาทั้งหมดสามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบบาทนะโอ้โห ได้มาเป็นหมื่นโอ้โหได้ทุนคืนมาด้วยนะท่านผู้ชมนะ โอ้โหยังไงเอายังไงดี มา ได้มาทั้งหมดเท่าไหร่โอ้โหพี่ไม่ยอมเออหมื่นสอง อือหือ มาคำพารวยก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะไม่ได้ไม่เสียได้ ได้กำไรมา สองพัน ก็ถือโอเคนะอ่ะคำพารวยก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะคำพารวยขอกราบสวัสดีครับ